สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ แม่น้ำมูลนะครับอำเภอ ราศีสไลย นะครับ วันนี้ก็ ได้พิกัดมาจาก นาโอ Fishing นะครับผม ให้ข้อมูลมานะครับว่า นาโอเคยมาตกปลาแถวนี้อยู่นะครับ วันนี้เรา ผ่านมานะครับที่ เขื่อนราศีเนาะนะครับ ก็เลย จะลอง แวะตกปลาดูนะครับ ที่นี่ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงนะครับ คือตรงนี้เนี่ย จะเรียกว่าจะมีชาวบ้านนะครับเขา จะทำการเลี้ยงปลาเป็นกระชังไว้เยอะแยะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าวันนี้จะมีตัวให้ท่านผู้ชมได้ดูหรือเปล่า นะครับผม พร้อมแล้วไปชมครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบเบ็ดสักครู่นะครับผม เดินยาก แต่หิน โอเค น้ำมูลนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นหมายแม่น้ำมูลที่ เขื่อนราศีสไลนะครับ จะอยู่ใกล้เขื่อนราศีสไล นี่ครับ หมายดีครับหมายสวย สำหรับ อี พี นี้ก็ จบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้มี ผักตบชวานะครับ มันไหลมากองหน้า ที่เรา ลงเบ็ดพอดีเลยนะครับ ตีเบ็ดไม่ได้ ก็เลยทำการเก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ยังหาปลานะครับ ที่แม่น้ำมูลยังไม่เจอนะครับ ยังไม่เจอตัวสักตัวเลย ปลาเล็กปลาน้อยก็ไม่มีมากินเลยนะครับ เงียบวันนี้ ก็เดี๋ยวไว้แก้มือใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับเดี๋ยวจะพามา ลองใหม่อีกอยู่นะครับสำหรับหมายแม่น้ำมูลสำหรับคลิปนะครับเอ้ยสำหรับ เอ่อ location นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไว้ให้ให้ท้ายคลิปนะครับ ผมเผื่อท่านใดอยู่แถวนี้ได้แวะมาลองตกกันนะครับ หรือคนที่มาเอ่อเที่ยวสงกรานต์นะครับ จะได้มาตกปลาแล้วก็ข้างๆเนี่ยก็จะมีแพด้วยนะครับ มีแพมีอาหาร ครับมีแพสำหรับตกปลาด้วยนะ ถ้าใครมาก็ ลองสอบถามกันดูนะครับ ผมเนี่ยตรงนี้ใกล้ๆเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับผม เราจะหาหมายใหม่ๆนะครับมาให้ชมเรื่อยๆนะครับผม โอเค see you บ๊ายบาย